กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพ ดิฉันนางสาววิภาณีภูคำวงศ์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดขอนแก่นเขตแปดพรรคเพื่อไทย ท่านประธานคะ ญัตติที่ดิฉันกำลังจะอภิปรายต่อไปนี้ จะสะท้อนให้เห็นว่ารัฐสภาอันทรงเกียรติแห่งนี้ให้ความสำคัญกับสิทธิมนุษยชนมากแค่ไหน และเห็นถึงความสำคัญในความเท่าเทียมทางการศึกษาของเด็กที่อาศัยอยู่ในอาณาจักรไทยอย่างไร เพราะปัญหาสถานะทางกฎหมายของบุคคลในประเทศไทย เป็นอีกปัญหาที่เรื้อรังมานานค่ะ เนื่องจากปัญหาความขัดแย้งทางการเมืองของประเทศเพื่อนบ้าน ที่ทำให้มีบุคคลสัญชาติอื่นค่ะ เดินเข้ามาเดินทางเข้ามายังประเทศไทย และไม่สามารถเดินทางกลับประเทศของตนเองได้ ปัญหาต่างๆเหล่านี้ต่างมีความเชื่อมโยงกัน ทำให้ปัญหาทางสถานะและสิทธิของบุคคลในประเทศไทย มีความซับซ้อนมากขึ้น และส่งผลกระทบโดยตรงต่อสิทธิมนุษยชนขั้นพื้นฐานอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นสิทธิในชีวิตและร่างกาย สิทธิในการศึกษา สิทธิในการรักษาพยาบาลที่เหมาะสม หรือแม้กระทั่งสิทธิในกระบวนการยุติธรรม สาเหตุหลักๆปัจจุบันตามข้อกฎหมายที่ประเทศไทยได้กำหนด ที่ทำให้เด็กที่เกิดมาในประเทศไทย ไม่ได้รับสัญชาติไทยมีอยู่สองประการหลักๆค่ะ หนึ่งค่ะ เด็กที่เกิดจากพ่อแม่ที่มีสัญชาติไทย ซึ่งตามหลักแล้วจะได้สัญชาติไทยตามพ่อแม่ทันที แต่พ่อแม่ไม่ได้แจ้งเกิด แจ้งเกิดไม่สมบูรณ์ หรือแจ้งเกิดช้าไป กำหนดโดยไม่มีหลักฐานยืนยันความเป็นลูกกับพ่อแม่ที่มีสัญชาติไทย สอง เด็กที่เกิดจากพ่อแม่ต่างด้าว พ่อแม่ที่เข้าเมืองชั่วคราว หรือเข้าเมืองโดยไม่ถูกกฎหมาย แม้จะเกิดในประเทศไทย แต่มีปัญหาในการแจ้งเกิดของสถานะของพ่อแม่ ทำให้เด็กที่เกิดมาไม่มีสัญชาติ หรืออาจไม่มีหลักฐาน การมีตัวตนอยู่ในระบบทะเบียนประเทศไทย ซึ่งจะทำให้ไม่ได้รับสิทธิพื้นฐานของผู้มีสัญชาติไทย หรือมีความยากลำบากในการใช้ชีวิต โดยจะเห็นชัดขึ้นเรื่อยๆ เมื่อเด็กเติบโตขึ้นค่ะ ไม่มีใครค่ะอยากเป็นเด็กไร้สัญชาติ มีชีวิตอยู่โดยไร้ตัวตนในดินแดนที่ตัวเองเกิด และในโลกนี้ค่ะ ก็ยังมีเด็กอีกจำนวนหนึ่งที่ถูกกำหนดให้ต้องไร้สัญชาติ เนื่องจากพวกเขาไม่ถูกยอมรับให้เป็นพลเมือง ยังมีเด็กนักเรียนส่วนหนึ่งค่ะ ที่ยังถูกหลงลืมจากสังคมไทย พวกเขายังไม่สามารถกลับมาเรียนในห้องเรียนพร้อมกับเพื่อนๆได้ ซึ่งก็คือเด็กนักเรียนกลุ่ม จี ซึ่งเป็นชื่อเรียกอีกชื่อเรียกหนึ่งค่ะ ที่ลูกหลานของแรงงานที่เข้ามาทำงานในประเทศไทย เติบโตและใช้ชีวิตในประเทศไทย เพียงแต่ไม่มีบัตรประชาชน ไร้รัฐ ไร้สัญชาติ ดิฉันมีข้อเสนอค่ะ โดยปกติแล้วขอใบถิ่นที่อยู่ถาวร ต้องอาศัยในประเทศถึง สิบห้า ปี ซึ่งถือว่าเป็นระยะเวลาที่นานค่ะ ในการอาศัยในประเทศไทย แต่ความยากในการแปลงสัญชาติไทยสำหรับบุคคลไร้รัฐไร้สัญชาติ นั่นมีเงื่อนไขต้องมีรายได้ สี่หมื่น บาทขึ้นไปต่อเดือน ซึ่งถือว่าเป็นรายได้ที่สูงมาก ควรที่จะมีการพิจารณาปรับลดเกณฑ์รายได้ลงค่ะ แม้รัฐบาลไทยจะสนับสนุนให้เด็กทุกคนได้เรียนฟรี ตามการศึกษาภาคบังคับถึงอายุ สิบห้า ปี ตั้งแต่ระดับอนุบาลจนถึงมัธยม มสาม แต่บางครอบครัวค่ะ ไม่สามารถที่จะส่งลูกเรียนจนจบได้ เลยมีเด็กจำนวนมากค่ะ ที่ต้องออกจากระบบการศึกษา แม้จะมีการศึกษาทางเลือก อย่างเช่นกศนที่รองรับ แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ค่ะว่าการศึกษานั้นมีค่าใช้จ่ายอื่นๆแฝงเข้ามาด้วย บางค่าใช้จ่ายรัฐบาลไม่ได้ช่วยอุดหนุน ดิฉันอยากเสนอให้มีการสำรวจเด็กไร้สัญชาติที่ยากจน เพื่อขยายโอกาสได้รับทุนจากกองทุนต่างๆค่ะ ต่อมาค่ะ ประเด็นเรื่องกำแพงภาษา คืออุปสรรคสำคัญค่ะ ในการเรียนในโรงเรียนไทย ต้องใช้ความพยายามอย่างหนักค่ะ ที่จะเข้าใจ อ่านออกเขียนได้ เพราะการเรียนการสอนการสื่อสารทั้งครูและเพื่อนร่วมชั้น ใช้ภาษาไทยเป็นภาษาหลัก แต่ก็มีบางโรงเรียนค่ะ ตามตะเข็บชายแดน ที่เด็กส่วนใหญ่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เป็นนักเรียนจาก เป็นนักเรียนจากเพื่อนบ้านจึงสื่อสารในห้องเรียนเป็นภาษาต่างประเทศอย่างเดียว เลยทำให้การเรียนรู้ภาษาไทยเป็นไปอย่างได้ช้า ดิฉันอยากเสนอให้มีการสื่อสารครอบคลุมทั้งสี่ภาษา ได้แก่ภาษาไทย ภาษาจีน ภาษาพม่า และภาษาอังกฤษ ซึ่งจะทำให้คุณครูและเด็กกลุ่มเหล่านี้ค่ะ ได้แลกเปลี่ยนวัฒนธรรมและภาษาเช่นเดียวกันค่ะ เด็กกลุ่มนี้มีความฝันเหมือนเด็กคนอื่นๆค่ะ อยากไปโรงเรียนได้เรียนหนังสือสูงๆเพื่ออนาคตของตัวเอง แต่เขาก็ไปไม่ถึงเป้าหมายค่ะ เมื่อยังติดขัดที่เขาได้เป็นนักเรียนกลุ่ม จี มันคงจะดีค่ะ ที่พวกถ้าพวกเขามีตัวตนในสังคม มีสถานะอย่างถูกต้องในประเทศ ได้แสดงศักยภาพอย่างเต็มที่ ได้ไปถึงฝั่งฝันในอนาคตที่ตัวเองได้วาดฝันเอาไว้ เพราะการเป็นเด็กเป็นได้แค่ครั้งเดียว เด็กในวันนี้จะเติบโตเป็นผู้ใหญ่ในวันข้างหน้า การสนับสนุนให้กลุ่มเด็กเปราะบาง ได้เลือกเส้นทางเดินในชีวิตที่มีคุณค่าของพวกเขาตั้งแต่ตอนนี้ นอกจากจะช่วยให้เด็กมีอนาคตที่ดีแล้ว สังคมก็จะดีขึ้นด้วย ในอนาคตประเทศไทยมีแนวโน้มเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุค่ะ ขาดแคลนแรงงานหนุ่มสาว คงจะดีกว่าถ้าหากเราสนับสนุนให้เด็กกลุ่มเหล่านี้ได้มีสัญชาติไทย ได้รับการศึกษา ได้รับสวัสดิการจากรัฐ เพราะเด็กกลุ่มนี้เมื่อเติบโตไป พวกเขาจะกลายเป็นคนขับเคลื่อนประเทศให้เดินไปข้างหน้าค่ะ และเด็กเหล่านี้มีความเก่งไม่แพ้เด็กไทยค่ะ รัฐบาลไทยจึงไม่ควรทอดทิ้งพวกเขา และช่วยเหลือพวกเขาเหล่านั้นอย่างน้อยในฐานะมนุษย์ที่พึงจะมีสิทธิเท่าเทียมกัน ท่านประธานคะ หากเรายอมรับว่ามนุษย์เมื่อแรกเกิดทุกคนเท่าเทียมกัน การสร้างโอกาสทางการศึกษาให้เกิดกับเด็กไร้สัญชาติ โดยไร้ข้อจำกัด และคำนึงถึงโอกาสในการพัฒนา โดยยึดหลักของทรัพยากรมนุษย์เป็นมิติหลัก เป็นสิ่งที่รัฐไม่ควรละเลยค่ะ ขอขอบพระคุณค่ะ